ฮ้ย ความขนลุกนิดนึงตรงที่ความฝันของเขามันเหมือนกับว่าเขาฝันไป อาจจะฝันว่าได้เจอคุณในสถานที่เก่าๆนะ สถานที่ที่เหมือนมีความคุ้นเคยอะไรบางอย่าง เออ ดูเหมือนมีบุญสัมพันธ์กันใช่เลย ลุกไปหมดเลย อยากจะให้เห็นขนแขน stand up คงมาอ่อยเห็นไหมในความฝันของเขาอะนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากการฝันถึงสถานที่ก่อน หลังจากฝันถึงสถานที่แล้วก็ฝันเจอคุณในสถานที่เก่าๆ ฝันว่าได้ทำอะไรร่วมกัน หรือว่าได้ทำบุญร่วมกัน ได้สร้างสิ่งสำคัญอะไรบางอย่างด้วยกัน เหมือนกับว่าคุณกับเขามีความผูกพันกันมาเนิ่นนาน คุณอาจจะรู้สึกคลิกกันตั้งแต่แรกพบนะ หรือรู้สึกผูกพันกันมานานแสนนาน และลักษณะของความฝันนะ มันคือความฝันเหตุการณ์ในอดีต ฝันว่าได้เจอกัน ฝันว่าได้ช่วยเหลือกัน ฝันว่าได้ทำอะไรร่วมกัน คุณกับเขาอาจจะเคยผูกพันกันมาเนิ่นนานนะคะ เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน เคยทำอะไรร่วมกันมา วนเวียนอาจจะเจอกันมาหลายครั้งหลายคราแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็คอยมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ อาจจะพัดผ้ากันหลายครั้งนะคะ แต่ว่าก็ได้มาเจอกันทุกครั้งช่วยเหลือกันทุกทีนะ แล้วก็เหมือนกับตอนนี้การรอคอยสิ้นสุดนะคะ ถึงได้มาเจอกัน โอ้ย